ซ้อมนะคะ วันเดียวนะคะ ดูนะคะว่าจะเด็กๆจะจำบทได้ไหม
หนูนั่งท่าเลยก็ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องนิทาน หัวหอกหัวผักกาดค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคุณตา กับคุณยาย แล้วก็หลาน ผูกหัวผักกาดไว้ กับ ทุกๆวัน ทุกๆวันจะมีคุณตากับคุณตายร้องเพลงให้หัวผักกาดฟัง ลงมากบ้าวสุรินทร์ได้พอกันอยู่แถวบ่อวินส่งสายตาผ่านมามาวินต่างคนต่างมากะพาพินใช้ชีวิตในวินมาฟังเราเสียงแคนเสียงกินเหล่าแล้วย่างไอ้กะว่าพินแถมคอยยังทำมาหากิน หัวผักกาดก็โตขึ้นโตขึ้นในทุกๆวัน วันหนึ่งคุณตาจะนำหัวผักกาดไปให้หลานต้มกิน คุณตาจับหัวผักกาดแล้วก็ดึง เอาหุยเล่หุยเอาหุยเล่หุยตุ้ม แต่หัวผักกาดก็ยังไม่หลุด คุณตาก็เลยเรียกคุณยายมา คุณยายคุณยายมาช่วยคุณตาดึงหน่อย คุณตาจับหัวผักกาด คุณยายจับคุณตา เอาหุยเล่หุย เอาหุยเล่หุยตุ้ม แต่หัวผักกาดก็ยังไม่หลุด คุณยายก็เลยเรียกหลานมา หลานหลานหลานมาช่วยยายดึงหน่อย คุณตาจับหัวผักกาด คุณยายจับคุณตา หลานจับยาย เอาหุยเล่หุย เอาหุยเล่หุยตุ้ม แต่หัวผักกาดก็ยังไม่หลุด หลานก็เลยไปเรียกหมามา หมาหมาหมามาช่วยกันดึงหน่อย คุณตาจับหัวผักกาด คุณยายจับคุณตา หลานจับยาย หมาจับหลาน อาหุยเล่หุย อาหุยเล่หุยตุ้ม แต่หัวผักกาดก็ยังไม่หลุด หมาก็เลยไปเรียกแมวมา แมวแมวแมวมาช่วยกันดึงหน่อย คุณตาจับหัวผักกาด คุณยายจับคุณตา หลานจับยาย หมาจับหลาน แมวจับหมาอ่ะหุยเล่หุยอ่ะหุยเล่หุยตุ้มแต่หัวผักกาดก็ยังไม่หลุด แมวก็เลยไปเรียกหนูมาหนูหนูหนูมาช่วยกันดึงหน่อยคุณตาจับหัวผักกาดคุณยายจับคุณตาหลานจับยาย หมาจับหลานแมวจับหมา หนูจับแมวอ่ะหุยเล่หุยอ่ะหุยเล่หุยตุ้มแต่หัวผักกาดหลุดแล้วเย้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสามัคคีนำมาซึ่งความสำเร็จ
เสียงปรบมือหน่อยค่ะโอ้ย